สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาหลุมสิวผิวขรุขระนะคะ ผิวไม่เรียบเนียนนะคะ เป็นสิวเรื้อรังสิวหนองสิวอุดตันค่ะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ เซตนี้เอาอยู่มากๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ล้างหน้าด้วยสบู่ฆ่าเชื้อสิวนะคะ ตัวนี้จะไปช่วยฆ่าเชื้อสิวได้ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ทำความสะอาดผิวได้อย่างหมดจดนะคะ หมดปัญหาสิวแน่นอนค่ะตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเด็ดมากๆนะคะ ก้อนใหญ่มาก เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ ก้อนตัวสบู่ฆ่าเชื้อสิวจะเป็นแบบนี้นะคะ ก้อนใหญ่มากใช้คุ้มมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ตามด้วยครีมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเข้าไปเติมเต็มหลุมสิวนะคะ ให้ค่อยๆตื้นขึ้นตื้นขึ้น ผิวหน้าจะค่อยๆเรียบเนียนนะคะ แล้วก็สิวยุบแห้งไวมากเลยค่ะสำหรับครีมตัวนี้ที่สำคัญค่ะ เหมาะมากสำหรับคุณผู้ชาย ยุ้ยบอกเลยว่าเด็ดมากจริง ๆนะคะ เพราะว่ามันซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวมากๆเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ใครที่ไม่เคยใช้ครีมแล้วมาทาตัวนี้ บอกเลยว่าจะชอบมากๆ
พ่อหันหน้าอีกข้างมา
หลังจากใช้ผิวเรียบเนียนขาวกระจ่างใส
เออ
บอกเลยว่าเด็ดแน่นอนจ้า
หลุมหาย